ในโลกที่ข้อมูลกระจายและเรื่องราวมีมาก การหาควอไทล์คำตอบให้เราเห็นการกระจายของข้อมูล แบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ช่วงที่ชี้ให้เห็นความแตกต่างจากต่ำสุดไปสูงสุด ควอไทล์เป็นไกด์ที่ชัดเจน ควอไทล์แบ่งข้อมูลให้เห็นชัด เรื่องราวในแต่ละช่วงบอกเราถึงแนวโน้มที่มีในโลกที่เราอยู่ ควอไทล์ให้คำตอบที่เราค้นหา ช่วยให้เราเข้าใจประโยชน์มากมายในชีวิตจริง จากคะแนนสอบของนักเรียนถึงรายได้ในแต่ละภูมิภาค ควอไทล์ช่วยเราแยกข้อมูลที่มีความหมายในแต่ละชั้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินหรือการศึกษาวิจัย ควอไทล์ช่วยให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนและเปรียบเทียบได้ ในการวางแผนการเดินทางหรือมหาวิทยาลัย ควอไทล์ชี้ให้เห็นช่วงที่เหมาะสมและได้ผลลัพธ์ที่ดี